แล้วเราเห็นคิงคองยัง
โอ้โหยหุยหุย
นู่นอีกแล้วน่ะ
หุยดูมันมาเป็นกองทัพเลย โอ้ย
ลิงหลุด
หุยให้ไม่ถูก กล้วยมีสองถุง ให้ไงอ่ะทีเนี้ย
นู่นข้างหลังมีด้วยนะ
ฮะ
หลุดมาตัวหนึ่ง
เฮ้ยไหนอ่ะ
ไหน
เก่งข้างหลัง
หลุดตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
เอาอีก
เนี่ยตรงเนี้ยมันเกาะ
แม่ข้างบนน่ะ
อ๋อ มันไม่ทำอะไรหรอก
หลุดมาตัวหนึ่ง
เฮ้ย เน็ตอยู่ข้างบน เน็ตหยิบกล้วยออกมาดิ
เนทมันจะแย่ง
หยิบถุงกล้วยออกมาก่อน เฮ้ย เน็ตมันจะโดดแล้วเน็ต
เอาเนทเฮียแล้วมันไหน
เฮ้ยอยู่ข้างบนอีก ไม่น่ากลัว
อยู่ข้างบนพัด
มัน
เนทมันมาแล้ว
เน็ต เน็ตโยนขึ้นไปดิให้มันอยู่ข้างบนอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวพี่เขามาดูให้แล้ว
โอ้
ไม่ต้องกลัวพี่เขามาดูให้แล้ว
เน็ตให้มันมั่งเร็ว
มาสี่ตัวอยู่นู่นอ่ะ
โอ้เรียกบ๊อบเรียกบ๊อบ
ฮะ
นาดาเรียกเขาโอ้เรียกให้มาช่วยเหรอลิงหลุดบอกนี่ลิงหลุด
เฮ้ยลงมาแล้ว
โอ้ลิงหลุดค่ะ
คอหน่อย เข้าไม่ได้
กูนึกว่าลิงแย่ง
คนแรก
เฮ้ย มันไม่ออก
นี่นะเฮ้ยไหน
เฮ้ย อะไร
เจอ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 โทรศัพท์
ลูกลูกลูกเขานุ่นลูกเล็กเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูให้ก่อน
โอ้ยโอ้ยตกล่องตกล่องอุ้ย
มันลูกใหญ่เข้าไม่ได้ต้องบี้ให้มันอะ
เอา
โอ้ยจะกูจะโคล้ม
แล้วลูกเล็กอีกถุงนึงอ่ะ
นัดดาถือโทรศัพท์ให้เขาก่อนแล้ว
ฮะ
ไปตู้อื่นมั้ง
เฮ้ย ตัวนั้นมาแล้ว
ว่ามันก็งับ
แล้วถุงลูกเล็กอ่ะ
ถอย
เฮ้ย ขอลูกเล็กมั่ง
เอากัดกันตายแล้วเอา
เอาหยิบออกไป
กูไม่ให้กูไม่ให้
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
มันกัดกันยับเลยนะ
อุ้ย ลิงเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้จะให้เท่าไหร่กินหมดเนี่ยไอ้เก๊กอิ่มเนี่ยอ่ะถือ
ไม่กินเปลือกด้วยเออมันฉลาดนี่ฮะ
เฮ้ยไป
มาดิเนี่ยจับจับ
ยืนยืนเลย
โอ้สามสี่ร้อยตัวเห็นเขาว่า
นี่พี่ดาวทำงี้
กล้วยกล้วยกล้วย
แล้วก็ยื่นให้มัน
เฮ้ย
ขึ้นมาให้ตรงนั้นแหละ
นี่นี่อันนั้น
เฮ้ยแป้งให้ได้เหรอ
ยื่นให้มันเนี่ย
ไม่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 ประกบเอาเหรอเฮ้ยก็ไม่นะ
เอาไปที่
เอาให้ไหม
เอาตรงนี้อุ้มนะ
อ่ะ
ต้องให้ระวังนะลูก
มาตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยโอ้ยตัวใหญ่มันแย่งอ่ะ
มันมีกรงมันก็เลยไม่นี่เรา
เนี่ย อุ้ย
ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย โอเค
ไม่ไปแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โน่นเขายิงไง มันจะลงมาหาเราไง ที่เขายิงไว้
ตกใจหมด
เจ๊ลุกเลย เจ๊
แบมือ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 
เจ๊จะวิ่งอย่างเดียวเลย
แบมือแบมือ
เอาที่ใดยื่นให้หน่อยอ๋อ
นี่นี่นี่ตัวลูกตัวลูกตัวลูก
เออให้ตัวเล็กให้ตัวเล็กได้ไหมนะได้ไหมนะโอ้ยตัวใหญ่มาแล้วช้า
เอาเร็วเร็ว ไม่ทันละ
ต้องต้องต้องทำแบบอันเล็กๆอะน่ะ
มันเข้าไม่ได้
หรอ มันโดนกัด
ตัวผู้ได้ได้
นับดาวลูก
ตั้งเปิดให้คือ
ยัดเข้าไปเลยลูกเดี๋ยวมันก็ไปแย่งกันเอง
มันเละแล้วเปิดให้คือหนูกำเลย <laughs> เต็มมือเลย
แม่ดูตัวนี้หูเวอร์เลยอ่ะ
ฮะ
มันเยอะไงลูกมันก็กัดกันสิ
โดนตี
เงินเลย
ขอหน่อย
อืมอ๋ออ๋อเอาแล้ว
ขอให้ ขอให้มันหน่อย
เอ้ยแล้วถุงพลาสติกเมื่อกี้อยู่ไหน
เก็บมา เก็บถุง เก็บถุงพลาสติกมาด้วย
ไม่ใช้อีกนะอย่าทิ้งนะลูกเก็บเอาไปทิ้งหนังขยะ
อุ้ย ไม่ทันอุ้ยจะแย่ให้ตัวเล็กตัวใหญ่เอาปาก
เออเออเออ
นี่มันอมไหมเนี่ยกับพุงแก้มปะเนี่ย
อืมเต็มเลย
มาอ่ะจัดการ
หนูหนูอยากได้
นี่ให้ตัวน้อยๆให้ตัวน้อยๆนี่ไง
แล้วก็บี บีอย่างนี้ให้มัน
ตัวน้อยน่ารัก ตัวน้อยน่ารัก
ขอลูกหนึ่งลูกน้อยๆ โอ้เด็กๆก็ได้
โถเอ้ยตัวน้อยไม่ทันเลยว่ะ
นี่มัน
โอ้ย
มานี่มา
อุ้ย
แป้งแป้งบี้ให้ข้าหน่อยถ้าจะให้ลูกลูกมันอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่เอาไม่ให้ตัวใหญ่ นี่นี่
เอาเนี่ยเอาถึงงั้นละเอามาให้ยื่นให้มา
เอามาเอามา
หนูให้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กมามามา
มันไม่กัดยื่นให้มันยื่นให้ตัวเล็กเลยยื่นให้ตัวเล็ก
นี่นี่นี่
ยื่นให้ตัวเล็กยื่นให้ตัวเล็กยื่นแล้ว
นี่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 นะครับ
มองหน้า
นี่นี่ปัดตัวน้อย อุ้ย ตัวใหญ่เอาไปเลย
โอ้โหโอ้
มันมีตัวที่มีลูกไหม
นะมาทางนี้กันบ้างสิมาทางนี้กันบ้างเฮ้ยแม่
น้าดาว
โอ้ที่หลังนั่งแบขนกล้วยนี่มา
มันมีลูกด้วยแล้วเดาเห็นเปล่า
กล้วยหินกล้วยหิน
เออ
มันมีลูกเห็นนะ
ต้องเอากล้วยหินลูกใหญ่ๆอ่ะ
อันนี้แม่แวะซื้อตาม
ขอหน่อย
ชาวบ้านเขาขายนะเนี่ย
เก็บอันนี้เก็บอันนี้มาด้วยค่ะ
ขอ ขออันดำๆเขา เขาก็ขายมา
โอ้ยตายเลยโดน
อ๋อ มันเข้าได้หมดเลยเนาะ
อ๋อเขามาหากัน ขอเนี่ย ขอเอา
อ่าอ่าอ่า
อืมเอา
มันใหญ่ไปไหมลูกมันใหญ่ไปไหม
โอ้ยตัวใหญ่มาอีกอะ
มันไอ้นี่ไงมาได้หมด
โอ้ยตัวนั้นกัดมือเหมือนน้องเน็ตเลยนะนี่นี่นี่
ไหน
นี่กัดมือเหมือนน้องเน็ตเลย
ตัวไหนตัวเล็ก
นี่มันกัดงี้เลย ตัวใหญ่โน่นโน่นโน่นเดินไปนู่นละอืม
เอ้าโดนแย่ง เฮ้ยเหี้ย
เออระวังมันคว้านาดานะลูก
หุย ลิงที่นี่เยอะมากเลยอ่ะ
มากมาก
โอ้ย โอ้ย
คนหลังต้องเอากล้วยมาอีกนะเนี่ย
อืม
โอ้ขอไงหร
ไม่ไป
ต้องแบบให้เขากินให้อิ่มเลยนะ
ให้ให้อย่างนี้สนุกดีว่ะ แต่เขามีเจ้าหน้าที่มาดูด้วยเนาะดี
ระวังระวังร่วงนะ
อ๋อตัวใหญ่มึง
ก้าวผิดตก
เฮ้ย
แม่ขอ
พอแล้วกูกินเยอะแล้ว
แม่กล้วยหมด
ไม่ให้ข้างหลังบ้างเหรอ
มา
ข้างหลังอ่ะ
ให้ตัวนี้
เฮ้ยสะบัดใส่แม่แล้ว
หันหน่อยหันหน่อย
โหเขาเห็นกองกล้วยอยู่นี่นั่งลุมนี่เลยเว้ย
อ่าอ่า
อุ้ยเนี่ยตัวเล็กอุ้ยอุ้ยตัว
เฮ้ยดูตัวน้อยนี่ดูตัวน้อย
ไม่ทำอุ้ยอย่าจับมือ
น้อยโดนแย่ง
ตัวน้อยกินไม่ทันโอ้ย
เอา
อ่าแป้งมันเลยเอาลืมลูกเลย เอ้ย
เฮ้ยดูมันลุมดูกองกุ้งไอ้ยกองกุ้งว่ะกองกล้วย
ทำไมทำไมทำไม
ว้าดูกล้วยอยู่ตรงนี้เขามาลุมอยู่เนี่ย
แป้งตัวนี้มันท้องเหรอ
ไข่มัน
แป้งไม่ได้เอาเสื้อ
ซอมบี้
เอาไม่ใช่มาใช่ไหมโอเค
มันหลุดมาเว้ย
ได้เลย
มันหลุดมาสองตัวแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะนั่งกินกล้วย
หอกล้วยหล่นข้างนอกเจ้าหน้าที่เขาอยู่
นี่นี่นี่เม็ดนี่นี่นี่
นู่นพี่แป้งตัวนู้นอ่ะ
อืมเออไหมไว
อะ
โดน
เลย
เอา
เลยโดนเลยโดนเลย
ให้น้องให้กินไหมกินไหม
เดี๋ยว
ไอตัวใหญ่
เต็มเลยอ่ะ
แป้งของฝั่งลงไปของหน่อย
อุ้ยอุ้ยสู้กันแล้วตัวน้อยสู้กันแล้ว
ใจเย็นนี่หนู พี่ดาวให้บ้างไหมหยิบดิ
เอามาหน่อย
อ๋อพี่ดาวให้
ให้ดาวให้
ตัวเล็กตัวเล็ก
อยู่ โอ้ย
ก็เล็ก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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา
หยิบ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 
มาทางนี้บ้างไหม
อ่า
แต่เขาไม่รวมนี่แหละพ่อ
ฮะ
เขามารวมนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย
มันมันเหมือนกับลิงลิงลิงต่างที่อะเนาะเฮ้ยตัวนี้ดินี่มีลูกน้อยด้วยนี่เพิ่งออก
ไหน
เนี่ยอยู่กับท้องเนี่ยเน็ตเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่เจอไม่เจอ
เนี่ยเพิ่งออกเนี่ยตัวแดงๆอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมน่ะ
เอา
อ่า
นั่นน่ะ
เอาเกิด เกิด เกิดความโกลาหลแล้วเอา
นี่อ่ะให้ถือน้องน้องเนตถือ นี่ขอนับดาว
ใช่
เนี่ยขอนับดาวนี่เนาะ
หูยถ้า
ป๊อป
เฮ้ย ถ้าลิง
ป๊อปนี่ดูนี่นี่ตัวเล็กๆแดงๆเลยเนี่ย
ถ้าลิงเยอะอย่างนี้ ต้องไปขนกล้วยมาให้นะ
อืมน้องเนตได้บุญ
มาบ่อยๆได้
อืมน่าให้มากเลย
โอ้ลิงเอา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 ลูกเอาโอ้
นะ
ฮะไม่กิน
โอ้ยโอ้หมดเอา
เอาเอามา
เอา
เฮ้ยเขามีลูก เฮ้ยเขาห่วงลูกเขา
อ้าวไม่กินเปลือกเหรอ
อุ้ยหล่น
นอน
ลูกน้อยอยู่นู่น
อ่ะนี่แบบนี้
อร่อยไหมอะกล้วยอร่อยไหม
แล้วบัวมาแล้ว
ขออีกแล้ว
จ้า
โอ้นี่ดวงจัดอะไรปวดไปเลยอ่ะ
อุ้ย มา
ไหลเปิดเลยอ่ะ
จะไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปเช็คนะเดี๋ยวไปเช็ค
เฮ้ย หุย
ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปล้าง
เอาล่วง ไปไหนอะ
นี่นี่
ไม่ฟัง
โอ้นี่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 ตัวเล็กตัวเล็กนะตัวเล็กนะไอ้เผาเอาลูกเอา
เฮ้ย
เดี๋ยวหาหลังก็หรอก
นี่ เดี๋ยวมันตก
โอ้เต็มไปหมด ดูดิ
อืม
ไม่เคยเห็นลิงเยอะขนาดนี้
อืม อืม
ว้าว
เขาบอกว่าสามสี่ร้อยตัวนะ
หืม
เฮ้ย
นี่ตัวน้อยตัวน้อย
ก็ลอยมาเลยอะ
โอ้ยเนี่ยหายก็ไม่หยิบไม่เห็นเลยสัตว์
ตัวน้อยโดน
แม่งวิ่งมาตัวน้อยกูหายไปเลย
ยิบยิบยิบ ยิบยิบเออ เอาเอา
โอ้
เอาแดก
ที่นี่ น่าเอากล้วยมาให้อีก ลิงเยอะมากเลย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวใหญ่ทะเลาะกัน
หูยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรีบเอาให้แล้วจะหมดแล้ว
ดาวแบมือ
มันมันไม่ออก
อ๋อดาวให้อยู่ใช่ไหม
ไม่ออกเหมือนที่ไอ้
น่ากลัว
อะไรนะของที่แล
รีบเอาให้เลยเขาอมเต็มกระพุ้งแก้มเลยน่ะ
กะไง
เขาอมเต็มเลย เออ ไม่ให้ตัวอื่นบ้างเลย เนี่ยตัวนั้นมีลูกอะน่ะ แย่งเขาไม่ทันเลย
โอ้
มันน่ะ
น่าไม่ได้
ไม่รู้จะให้ไหมอะ
ไม่ต้องให้ตัวมันอ่ะ
โยนขึ้นข้างบน
อะไรอ่ะน่าจะสาร
เคยให้แล้วนะ โยนไปถึงตักเลย โยนแยก
ไม่ทันเหรอ เฮ้ยไอตัวใหญ่เต็มกระพุ้งแก้มเลยเน็ต
รอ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 
น่าสงสาร
นี่นี่นี่ตัวนี้มีลูกเนี่ยเนตตัวนี้มีลูก
มึงเร็วมากเลย
เอาเล็ก
นั่งนม
แม่เอาน้ำมาหน่อยลูกจะล้างมือ
นี่ตัวไหนไม่ลูกอ่ะ
เป็นไงตัวน้อยมาแล้ว
แต่ตัวไหนมีลูก
นี่ไงตัวน้อยเน็ตข้างล่าง
โอ้โห
โดนเขาแย่ง
ตอนนี้เดี๋ยวปะปาล้างให้
ไม่ทัน
นี่ไงน้ำนี่ไงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหตัวใหญ่
เจอเต็มกระพุ้งแก้มแล้ว
ใจเย็น
อันนี้ อันนี้พัดลมฉัน อันนี้พัดลมฉัน
ๆขออะไร
เอออาปากใส่ฉันด้วยเนี่ย
ก็ตกเข้าไปหรอก
ตัวนี้
โอ้ยร้องเป็นเด็กเลย
เออ
เฮ้ยกลัวกลัวเฮ้ยกลัวนะเนี่ย
ฮะ
ทำหน้ากลัวไปหมดเลยเอากินแล้วกินแล้ว
คนตัวเนี้ยเหรอ
ไม่กลัว ไม่กล้าหยิบ
อ๋อ
กลัวนี่นี่ดูดูแอบกินดู
แสดงว่าเพิ่งมาใหม่มั้ง
ก็ที่ว่าอนุรักษ์สัตว์แต่ที่เขาไปจอดซื้อกุ้งเราทุกทุกอาทิตย์อ่ะอุ้ยนู่นฮอปนู่นดูนู่น
ไหน
พอลูกเขากินนมหลับอยู่นู่นน่ะเห็นไหมเอาถ่ายดิ
อืม
ดูน่ารักใช่ไหม
โยนไปให้ถึงตักแล้ว พอหยิบแล้วก็โดนแย่ง
เฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ
อุ้ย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 
ลิงนั้นพอจะยกแล้วอะ
จ๊ะเอ๋
อุ้ยนั่นเนี่ยแสดงว่าเพิ่งออกขิงยังเลอะเลือดอยู่เลยนั่นน่ะ
เพิ่งคลอดมั้ง
เพิ่งคลอดเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมตามีแต่เลือดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะเจ็บใส่ถุงไม่เอาไม่โยนนะ
ทำไมตาเขามีแต่เลือดอ่ะตัวเนี้ย
โดนกัดไง
ฮะ
โดนกัดไง
เฮ้ย เป็นแผลเลย
อ่า
ระวังนะเนท
เอาปลาคอด้วย
น่าจะให้ตัวเล็ก เอาเดี๋ยวหนีหนีหนีเออเอออย่าเช็ดพ่อในนาไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
อุ้ยตัวนี้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะเอากล้วยเอากล้วยใส่ เอากล้วยใส่
จ้าเอ๋
ป๊อปเดี๋ยวมันก็ดึงไปเลย
น้ำดาวล้างมือไหม
จ้าเอ๋
ปปาดฟังค่ะ เก็บถุงไม่ไม่ทิ้งอย่างนี้นะลูกทิ้งไม่ได้นะ
อ๋ออย่าเพิ่งเอามือออกล้างมือถู
จ้าเอ๋
น้ำมีน้อย
ไปไปล้างมือข้างล่างกัน
ถูมือแรงๆ เออพอ
เก็บรวบรวบเอาเอา
ไม่ทิ้งขยะนะไม่ทิ้งขยะนะเอาลบ
เก็บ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 
ต้องเก็บ
กิ่งไอ้เนี่ยมันใส่เออ
เก็บ แล้วเราเก็บฝาใส่ถุง แล้วเก็บถุงไปด้วย
อ่ะเก็บถุงไป
เก็บเก็บเก็บใต้ไอ้นั่นไปด้วย
อ่ะ
มือหายเลอะไหมโอเค
ไปแล้ว bye bye ไปแล้ว เดี๋ยวมาใหม่เฮ้ยดูดิ
เดี๋ยวเรามาจับ.